Welcome to FinSpace ที่จะทำให้เรื่องการเงินของคุณเป็นเรื่องง่าย
สำหรับใครที่อยากซื้อกองทุนรวม แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เลือกกองทุนแบบไหนถึงจะใช่ วันนี้เรามีคำตอบมาให้แล้ว แต่ก่อนอื่นเรามีข่าวดีมาฝากทุกคน นั่นก็คือสติกเกอร์ลายชุดใหม่สุดน่ารัก น้อง KTAM ปี สองพันยี่สิบ จากบลจ.กรุงไทย ที่สามารถดาวน์โหลดฟรีได้แล้วตั้งแต่วันนี้ เพียงคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลด อย่าลืมไปโหลดกันนะ กองทุนรวมเป็นวิธีการลงทุนที่เหมาะกับมือใหม่ แต่ปัญหาของหลายคนคืออยากซื้อกองทุนรวม แต่มักติดตรงที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือเลือกกองทุนอะไรดีถึงจะเหมาะกับตัวเอง เอาเป็นว่าลองมาดูหลักการง่ายๆในการเลือกกองทุนรวม ที่จะทำให้คุณรู้คำตอบใน สิบ นาทีกันดีกว่า หนึ่ง รู้เป้าหมายของตัวเอง ขั้นแรก อยากให้ลองสำรวจความต้องการของตัวเองก่อนว่า คุณมีเป้าหมายในเรื่องไหน มีความฝันอะไร เช่น อยากมีบ้าน อยากมีรถ เก็บเงินเที่ยวต่างประเทศ หรืออยากมีเงินล้านแรก ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนย่อมมีความฝันที่แตกต่างกันไป ค่อยๆเขียนสิ่งนั้นออกมาดู แล้วลองแปลงความฝันเหล่านั้นให้เป็นเป้าหมายเก็บเงิน แล้วใช้การลงทุนเป็นตัวช่วยในการบรรลุเป้าหมาย สอง รู้ความเสี่ยงที่รับได้ ความสามารถในการรับความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนอดทนได้มาก บางคนอดทนได้น้อย ซึ่งการพิจารณาความเสี่ยงควรดูจากอายุ รายได้ ความรู้ความเข้าใจเรื่องการลงทุน รวมถึงการทำแบบประเมินความเสี่ยงเพื่อการลงทุนนั่นเอง สาม รู้ระยะเวลาในการลงทุน ระยะเวลาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ เช่น หากอายุยังน้อย มีเวลาลงทุนอีกนาน ก็จะสามารถรับความผันผวนได้มากกว่าคนที่อายุเยอะ หรือคนที่ใกล้เกษียณอายุแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนควรที่จะกำหนดระยะเวลาในการลงทุนให้มีความเกี่ยวข้องกับเป้าหมาย หรือจุดมุ่งหมายของตัวเอง สี่ รู้เงินลงทุนที่มี เรามีเงินลงทุนตั้งต้นเท่าไหร่ และมีเงินลงทุนต่อเดือนเท่าไหร่ ลองกำหนดออกมาให้ชัดเจน เพื่อจะได้ค้นหากองทุนรวมที่เหมาะกับตัวเองได้ง่ายขึ้น แนะนำว่าเราไม่ควรลงทุนมากจนเกินตัว หรือลงทุนน้อยเกินไป การลงทุนที่ดีต้องเป็นจำนวนเงินที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนด้านการเงิน และพร้อมที่จะเก็บออมให้ถึงเป้าหมายที่ต้องการ รู้จักสิ่งที่เราจะลงทุน นอกจากจะต้องรู้จักตัวเองให้ดีในเรื่องเป้าหมาย ความเสี่ยง ระยะเวลา และเงินลงทุนแล้ว อีกหัวใจสำคัญก็คือรู้จักสินทรัพย์ที่เราจะลงทุน โดยเราสามารถแบ่งประเภทกองทุนรวมตามระดับความเสี่ยง โดยไล่จากน้อยไปมากได้ดังนี้ กองทุนรวมตลาดเงิน มีความเสี่ยงต่ำที่สุด เพราะเน้นลงทุนในเงินฝากและพันธบัตรรัฐบาล กองทุนรวมตราสารหนี้ มีความเสี่ยงสูงกว่ากองทุนตลาดเงินอยู่บ้าง เพราะนำเงินไปลงทุนในตราสารหนี้เอกชน ผสมกับตราสารหนี้ภาครัฐ และมักจะลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอายุยาวกว่าหนึ่งปี กองทุนรวมแบบผสม เป็นการรวมสินทรัพย์หลายประเภทเข้าด้วยกัน ทั้งตลาดเงิน ตราสารหนี้ และหุ้น จึงมีความเสี่ยงอยู่ในระดับปานกลาง กองทุนรวมตราสารทุน เน้นลงทุนในหุ้นเป็นหลัก มีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูง แต่ก็มีโอกาสขาดทุนได้มากเหมือนกัน กองทุนหุ้นหมวดอุตสาหกรรม เน้นลงทุนไปที่ตลาดหุ้นอุตสาหกรรม มักจะมีผลตอบแทนและความเสี่ยงสูงกว่าตลาดโดยรวม เนื่องจากลงทุนกระจุกตัวเฉพาะหุ้นในอุตสาหกรรมเดียว กองทุนรวมสินทรัพย์ทางเลือก คือกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเฉพาะทาง เช่น อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ น้ำมันดิบ เป็นกองทุนที่มีระดับความเสี่ยงสูงที่สุด เพราะยากที่จะคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำ เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหากองทุนรวมที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่ ลองนำไอเดียที่เรานำมาฝากไปปรับใช้กันดู อย่างไรก็ดี ต้องเข้าใจก่อนว่า ในโลกนี้ไม่มีสินทรัพย์ใดที่ดีที่สุด เราจึงจำเป็นต้องจัดพอร์ตการลงทุน เพื่อกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม เหมือนหลักการที่ว่า อย่าใส่ไข่ทุกใบไว้ในตะกร้าใบเดียว เพราะหากตะกร้าใบนั้นตก แปลว่าไข่ของคุณจะแตกเสียหายทั้งหมดนั่นเอง